สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกกันตพงษ์นิลขำ รองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค1สระบุรี วันนี้เราได้นำ นักศึกษา นักเรียนนายสิบตำรวจ ที่นับถือศาสนาอิสลาม มาเยี่ยมชมการปรุงแต่งอาหารของชาวอิสลาม ซึ่งมีอยู่ในศูนย์ฝึก 12 นายนะครับ เราได้ พยายามที่จะ ทำให้อยู่ในกฎของฮาลาลนะครับ โดยวันนี้เราได้นำ น้องนักศึกษา 2 นายได้แก่
สลามุอะลัยกุมครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจณัฐประพันธ์วาโดดมาจากจังหวัดสงขลาครับ
สลามอะลัยกุมครับ
จบการศึกษาที่ไหนเอ่ย
จบจากมหาวิทยาลัยฟาตอนีครับ
เอกด้านอะไรครับ
ด้านวิทย พัฒนาและ วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลครับ
โอเคต่อไปครับ
สลามอะลัยกุมครับผม นักเรียนนายสิบตำรวจอิทธิพลติเข็ม มาจากจังหวัดตรังครับ
จบอะไรมาครับ
จบม.6 โรงเรียนวิเชียรมาตุครับ
เรียนไม่ถูกนะแล้วเราคนไทย คนไทยจบอะไรมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผม ชื่อธีรพงษ์สังรีนะครับ มาจากจังหวัดสงขลานะครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้จะรับหน้าที่ช่างภาพไปโดยตัวก่อนนะครับผม
ครับผม
เชิญธีรพงศ์เดี๋ยวเราจะพา ไปพบแม่ครัวนะฮะเดินตามมา เดี๋ยวให้แม่ครัวแนะนำตัวหน่อยนะครับ ช่างภาพเติมมาครับ นี่คือช่างนี่คือแม่ครัวประจำ
ค่ะ
ทำไมใกล้เลย
ค่ะ ดิฉัน นางเปรมสินีหงลาค่ะเป็นผู้ประกอบการ ทำอาหารให้นักเรียนในสิบที่ศฝร.1นี้นะคะ
เดี๋ยวเชิญแม่ครัวนำไปโดย
ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เปิดตำราทำกับข้าวต้องมากมายกลัวแต่เธอจะมาสายนัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า
ค่ะเชิญ มุมนี้จะเป็น มุมนี้นะคะ มุมนี้จะเป็น อุปกรณ์ต่างๆของอิสลาม แล้วก็ เครื่องปรุงอะไรก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีเครื่องปรุงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นเมนูไก่ทอด ไก่ทอดกับแกงเลียงนะคะ ก็ จะแยกไว้ให้ต่างหากนะคะ
จานเจิญอุปกรณ์ก็คือต่างหากของ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มุมอิสลาม
ใช่ค่ะ
แล้วมุมนั้นตรงนั้นอะไรครับ
มุมนี้จะเป็น ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
ของชาวพุทธนะพุทธคริสต์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้เวลาเตรียมยังไงครับใช้เวลาเตรียม
ใช้เวลาเตรียมนะคะ
กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าเป็นตอนบ่ายนี่ก็จะเป็นประมาณหลังเที่ยงนะคะหลังเที่ยงก็จะเตรียมไปเรื่อยๆนะคะท่านคะค่ะ ก็จะเสร็จประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ
ตรงนี้ผ่านฮาลาลทุกตัวไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับ เครื่องปรุงทุกอย่างก็มีเครื่องหมายฮาลาลนะฮะ
ค่ะ
ครับมีเครื่องหมายฮาลาลอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ นะคะ ก็ สีก็จะใช้อันนี้นะคะ
นักเรียนมีอะไรถาม
ค่ะ
นะมีอะไรถามแม่ครัว
ทีนี้อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระทะหม้อก็จะ แยกไว้ฝั่งนี้นะคะ แยกไว้ฝั่งนี้ค่ะ แต่เตาที่ประกอบก็คือฝั่งนี้นะคะเตาที่ประกอบก็คืออันนี้นะคะ
แยก
แยกต่างหากค่ะแยกเตาต่างหากนะคะ
ป้ายอิสลาม
ค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะ
มีอะไรจะถาม
ก็จะแยกไว้ต่างหากนะคะ
แล้ว
ค่ะ
เวลาพวกผู้ประกอบการปรุงอาหารเนี่ยครับมีการผสมรวมกันไหมหรือว่าแยกปรุงต่างหากเลยครับ
แยกปรุงค่ะแยกปรุงต่างหากนะคะ แยกปรุงให้ต่างหากค่ะเพราะว่าเตานี้จะเป็นใช้สำหรับของอิสลามค่ะ ทั้งทอดและแกงก็จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราก็ มี12 คนก็ใช้หม้อเล็กหน่อยนะคะ
คือแบ่งฝ่ายคือส่วนนี้ทั้งหมดมันจะเป็นของ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อิสลาม และด้านนู้นก็คือของคริสต์นะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
และ โต๊ะก็กินโต๊ะอาหารก็
โต๊ะก็แยกค่ะแยกต่างหากนะคะ
แยก นะครับ
แยกต่างหากค่ะ12 คนค่ะ
น้องอิทธิพลอ่อนนะครับมีอะไรถาม มีอะไรซักถามไหม อยากจะคุยอะไรถามไหมสงสัยอะไร
อ่า
แบบเข้ามาใกล้เลยกล้องไหนไม่ได้ยิน
ครับอยากทราบว่า ตอนที่วัตถุดิบมาเนี่ยทางแม่ครัวได้มีการล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ล้างเรียบร้อยค่ะล้างเรียบร้อยค่ะแยกให้ต่างหากค่ะแยกส่วนเอาไว้ทางนี้ต่างหากนะคะค่ะเวลาปรุงก็จะมาปรุงเตานี้นะคะค่ะ อุปกรณ์ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเราก็แยกไว้ให้ต่างหากนะคะ ค่ะ
ผมคิดคนเป็นห่วงอะไรบ้างอิสลามคำถามมาเลย
ก็
ค่ะ
ผมไม่ค่อยเป็นห่วงครับเพราะว่าที่นี่อาหารก็ สะอาด ถูกหลักฮาลาลทุกอย่างครับก็เลยมีความไว้วางใจให้กับศฝร.1ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ไหมกินรสชาติเป็นไง
รสชาติก็อร่อยครับกินได้ทุกมื้อเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับก็ขอบคุณแม่ครัวและก็ทีมงานอย่างมากนะครับที่ทำให้อาหารคือแตกต่างกับรุ่นที่แล้วมากมันกับ
ค่ะ
เลยนะครับพูดตรงๆ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ ทางครูฝึกบอกว่าขอเวลาดูอีกสักเดือนนึงนะจะรู้
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
เป็นยังไงโอเคแล้วก็มาเดือนกว่าแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นักเรียนก็ส่วนใหญ่ก็ happy แต่มีติติงว่าโอ๊ยมันเผ็ดไปมันเรื่องของคุณคนชอบเผ็ดก็มีใช่ไหมมันจะเรื่องของคุณกันเองแล้วนะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
อย่าคือไม่อยากให้เขาเรื่องมากมันไม่ใช่ที่บ้านนะฮะ
ค่ะ ร้อยลิ้นนะคะ
ใช่ครับผมแต่
ค่ะ
ขอให้สะอาดขอให้
ค่ะ
ถูกคุณภาพ
ค่ะค่ะ
ถูกลักษณะก็โอเค
ค่ะค่ะ
นะครับ
ครัวเราก็จะสะอาดประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวขอพาไปดูที่โรงล้างหน่อยครับโรงล้าง
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เธอน่ะรีบมา ทอดปลาทูชาบีดือบีดือวับทำไข่เจียวไว้ตอนรับแกงก็เป็นไม่หนักหนา ก็คงรอแต่เธอให้รีบมากินกับเธอจะดีกว่า
คือณตอนนี้ ก็คือทำเสร็จแล้วนะคะ
อาจจะดีที่หัวใจ
ลงล้างคืออันนี้เราทำเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเพราะว่าณตอนนี้เป็นบ่ายแล้วมันจะ หมดแล้วนะคะ
นี่ของมื้อไหนครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้มื้อไหนอยู่
อันนี้จะเป็นของพรุ่งนี้เช้าก็เลยเด็ดผักไว้เฉยๆนะคะค่ะทีนี้ก็จะมาดูตรงนี้นะคะ
พรุ่งนี้เช้า มาดูความสะอาดก่อน
ค่ะ
อยากจะช
ที่เก็บอาหารของอิสลามก็จะเป็นตู้นี้นะคะ
แยกต่างหาก
แยกต่างหากค่ะแยกไว้ให้ต่างหากนะคะของหนู อิสลามก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอย่างนี้นะคะค่ะ แล้วก็ แยกไว้ให้นะคะ ไว้วางใจได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไว้วางใจได้ค่ะ
ขาดน้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไปเปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้รอแต่เธอให้กลับมา
ค่ะ
อยากจะลองกินอะไรก็บอกนะโทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร
จะได้ไหมคะ ค่ะ
เพลง
ถูกหลักครับ เพราะว่ามีการแยกฝั่งเรียบร้อยดี
ค่ะ
แยกทั้งแยกเก็บด้วย
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูโต๊ะอาหารที่พวกคุณกินกันทุกวัน ผู้ปกครองท่านจะได้สบายใจว่าไม่ใช่มาแล้วมามั่วกันนะมาดูกันไป
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
แล้วสุดท้ายค่ะ
12 คนนั่งตรงนี้เนาะ ใช่ไหม นะครับ
ค่ะ
งั้น ดูที่ว่า ตอนนี้อาหารยังไม่มาจะลงสักกี่โมงครับอาหาร
ลงประมาณ4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็นแล้วก็ผักชีครอบไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผักชีครอบไว้ ก็จานทุกอย่างก็แยกต่างหาก
ค่ะคือเราจะเริ่มตัก4 โมงเย็นนะคะก็จะเสร็จประมาณ5 โมงครึ่งประมาณนั้นนะคะ
คุณมีอะไรแนะนำตรงนี้ไหมเกี่ยวกับฮาลาลเกี่ยวกับการทานการอะไร
ค่ะ
แยกโต๊ะมาโอเคไหม
ค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยคือแม่ครัวก็ทำถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับตั้งแต่รับวัตถุดิบมาแล้วก็การปรุงการ
ค่ะ
กินรับประทานจริงๆอ่ะการกินรับประทานก็คือเราสามารถนั่งทาน
กับชาวพุทธได้
ร่วมกับคุกได้ไม่มีปัญหา
พุทธได้นะ
ค่ะ
แต่คือเขาจะซีเรียสตรงที่ เวลาการปรุงการทำอาหารแค่นั้น
การปรุงอาหารเนาะ
ค่ะค่ะ
เองแค่วัตถุดิบ
อ๋อได้ได้ได้
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะอันนี้เราจะเน้นให้นะคะว่าเราจะต้องแยกนะคะคืออันนี้เราก็
นะ
เป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะว่าจะ
อ่าฮะ
เข้าใจเราไหมนะคะว่าคือก็อยากจะให้มาเห็นแบบนี้นะคะว่าเราแยกให้นะคะ
ครับครับ เพราะผู้ปกครอง
ค่ะ
เป็นบางท่านเป็นห่วงเรื่องการกินกันอยู่ว่าเรา
ค่ะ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 
มีคนส่วนใหญ่
ค่ะ
90% เป็นชาวพุทธกับคริสต์
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะมัน
ค่ะ
ก็เลยเรียกว่า
ค่ะ
อาจจะน้องอยู่แค่คนสองคนก็ลำบากนี่ก็อยู่12คนก็ถือว่าเยอะอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
ทางแม่ครัวก็เป็นห่วงเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็ เดี๋ยวจะ ทำคลิปตัวนี้ส่งให้ผู้ปกครองดูว่า ของชาวอิสลามคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะค่ะ
นะครับเราดูแลท่านเหมือนกับลูกหลานเรา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับผม ทั้งนะครับผมก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ
แม่ครัวเป็นอย่างมากนะครับผมครับ
ค่ะ ยินดีรับใช้ค่ะ
ครับผม ครับผม
ยินดีนะคะลูก
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะมีอะไรก็บอกป้าได้นะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวหัน
ค่ะ
กล้องไป
ไข่เจียวไว้ตอนรับแกงก็เป็นไม่หนักหนา ก็คงรอแต่เธอให้รีบมากินกับเธอจะดีกว่าอาจจะดีที่หัวใจ เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มาปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว ขาดน้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไปเปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้รอแต่เธอให้กลับมา อยากจะลองกิน อะไรก็บอกนะโทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มาปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว